โอเคครับ สวัสดีทุกคนด้วยครับ ตอนนี้ก็อยู่ในเกม All Star Tower Defense นะครับ ซึ่งตอนนี้เราก็อยู่คนเดียวนะครับ โอเคไปกันดีกว่า <laughs> เฮ้ย นี่นายมาได้ไงเนี่ย ฮะ <laughs> เพื่ออะไรมาจากสวรรค์ เพื่อครับเพื่อ โอเคครับวันนี้เราจะไปรีวิว โกเทนคูนนะครับ6ดาว หรือว่าโทเค็นนั่นเอง เมื่อกี้ก็ เปิด intro แบบใหม่นะครับ ไม่ได้ดู โอเคมาวันนี้เราจะมารีวิวโกเทนคูด6ดาวนะครับ ก็บอกเลยว่าตัวนี้โหดแน่นอนโหดกว่าโงกุลคลิปที่แล้วแน่นอนนะครับ โอเคมา เริ่มรีวิวกันเลยก่อนนะครับ เดี๋ยวไปกินน้ำก่อนนะ แป๊บนึงไปกินน้ำก่อน มาแล้วนะครับทุกคน โอเค คิดเตอร์เปิดตัวยังเปิดตัวยัง คิดเตอร์เราจะรอเตอร์เปิดตัวนะครับเพราะที่พอดีเตอร์ถ่ายไปด้วยนะครับ มา โอเค โอเคโอเค เดี๋ยวที่เตรียมกันไว้ไม่ใช่อย่างนี้ไม่ใช่เหรอ โอเคนะครับ ตอนนี้คือผมถ่ายด้วยแล้วเตอร์ก็ถ่ายด้วยนะครับ ก็คือวันนี้เราจะมาพวกเราจะมารีวิวโทเค็น6ดาวกันใช่ไหม นะครับ แล้วโทเค็น6ดาวในวันนี้นะครับ ก็ เตอร์เอาออกจากโทเค็นหน่อยคนดูเขาได้เห็น เป็นอะไร เฮ้ยนะครับวันนี้เราจะมารีวิวโทเค็นกันนะครับ ไป อันนี้ คือเรื่องนั้นที่เตอร์พูดนะครับ ก็มีอยู่ว่า เมื่อวานนะผมอัดไปแล้วแต่ผมเผลอหยุดอัดกลางถ่ายคลิป แล้วคือต้องมาอัดใหม่อ่ะเหมือนไอพีมาที่มันลืมเปิดใหม่อ่ะแล้วคือมากกว่าผมอีกแค่ผมแค่แบบต้องมานั่งอัดใหม่ของพีมาคือ1 ชั่วโมงของผมแค่แบบกี่นาทีไม่รู้น่าจะ13 นาทีมั้งโอเคครับผมมา
หยุดถ่ายวะ
เอาตอนนี้มันจะถ่ายให้แล้วเหรอ อ้าว เคมาเริ่มถ่ายใหม่เตอะ ยังทันอยู่ยังทันอยู่ เตอร์มันเริ่มเปิดคลิปใหม่เลย ฉันจะแอบนะ อืม โอเค โอเค
เกือบกูได้ วางก่อนนะ
โอเควางเลย
วางนะ
ตามมา
ข้างหลังวางข้างหลัง
เออใช่ใช่ใช่เซลไม่ได้เซลใช้250โอเคมาเริ่มเลยนะ โอเค
นี้ ซึ่งผมอยู่คนเดียว
ก็อยู่คนเดียวบ้าเลยนะฮะ ผมอยู่ด้วย ที่เดี๋ยวที่เตรียมกันมาไม่ใช่เมื่อกี้ไม่ใช่เหรอฮะ โอเคครับผมวันนี้เราจะมารีวิวโทเค็น6ดาวกันนะครับ ซึ่งคือตอนเนี้ยผมก็ถ่ายด้วยเตอร์ถ่ายด้วยครับ ก็เลยนี่คือคนดูในคลิปผมบอกพูดสองรอบทำไมอะ ก็ช่างขอโทษครับ ผมจะบอกก่อนนะคะว่าของผมเนี่ยจะลงก่อนเตอร์คือ15 นาทีนะครับ นะเพราะผมต้องรีบทำรีบทำนะครับผม เตอร์รู้วิธีลงอารมณ์ YouTube ไหมเดี๋ยวฉันสอนตอนถ่ายเสร็จ โอเคครับผมมา ผมดูนะครับก็ เดี๋ยวช่างมัน คลิปนี้ผมจะมารีวิวโทเค็นนะครับไม่ใช่ซามันนะครับโอเคมาเรามาเริ่มวางโทเค็นกันเลยดีกว่านะครับ หรือโกเทนคูดนะครับผม6ดาวมา โอเคครับผมสำหรับ GotenKs นะครับนี่ครับผม damage base มาอยู่ที่ 1,900 นะครับ speed อยู่ที่5 range อยู่ที่30นะครับผมก็ปล่อยให้มันตีไป ใช่ครับผม เตอร์บอกคนดูไปก่อนเลย บอกคนดูไปก่อนนี้ว่ามันเกิดอะไรขึ้นเมื่อวานนะฮะคลิปฉันบอกไปแล้วแต่คลิปของเตอร์อ่ะมันยังไม่บอก เตอร์ เตอร์เราต้องให้เงียบๆนะไม่ให้ใครมาเราต้องเงียบๆให้เราพูดคนเดียวใช่ไหมเพราะว่า เดี๋ยวมันจะมีเสียงไอ้พวกทีวีเข้ามาอีกเนี่ยอะ โซเฟียหลับสนิทตลอดคืน ไม่เบื่อไอ้โฆษณานี้ว่ะ ผมพูดคนเดียวไม่ใช่เหรออ่ะ
มาวางตรงกลาง จะได้เขียนแค่
หื
วาย
อีกคน คลิปนี้ผมจะเงียบๆนะครับเพราะขี้เกียจพูดนะคืออัดไปแล้วเมื่อวานอ่ะแล้วคุณคิดดูดิผมอัดคลิปหนึ่งไปแล้วเมื่อวานแล้วมันก็มานั่งอัดใหม่อ่ะ แบบ YouTube ทำกับฉันได้ ที่เล่นไม่ได้ไปวะเดี๋ยว เตอร์อัดกี่นาทีแล้วอะ รู้ไหมกี่นาที เตอร์อัดกี่นาทีแล้วมันบอกไหม ของฉันมันบอกอะแต่ของเตอร์ไม่บอกใช่ไหมโอเคไม่เป็นไร โอเคครับผมมันเริ่มอัปเกรดโกเทคุสของเรากันเลยดีกว่านะครับผม อัปเกรดแรกนะครับผม damage อยู่ที่ 3,000 range อยู่ที่30 speed ที่5ไม่มันชื่อว่าเบจิต้าไอตัวเนี้ยไปดูมาแล้วดราก้อนบอลอ่ะ มันชื่อเบจิต้าเดี๋ยวคุณดูว่าแบบวีฉันกับอะไรวะ เติ้ลตกลงเติ้ลเคยดูดราก้อนบอลไหมเนี่ยไม่รู้จักเบจิต้าเหรอ อ่ะรู้จักแล้วพูดว่าเวชันทำไมอ่ะ คิดนะครับมาอัปเกรดที่2ของโปรตีนคูดดีกว่านะครับ damage อยู่ที่ 4,600 range เหมือนเดิม speed เหมือนเดิมนะครับ ก็ตัวนี้ถามว่ามัน ทำไมผม damage เยอะกว่าคุณก็ผมเรียกว่า52นะครับโอเคไหม อัปเกรดที่3นะครับบวก Ghost Model damage 6,400 range 35 speed เหมือนเดิม โอ้โหเดี๋ยวไม่แหลกเลย แหลกเลย โอ้โห โอเคครับผมมาอัปเกรดที่4กันเลยนะครับกัชชานะครับผม damage อยู่ที่ 8,500 นะครับ range อยู่ที่40 speed เหมือนเดิม อ่ะเดี๋ยวบ้า ผมพูดว่ากัชชาก็คุณใส่เสื้อกัชชาส่วนผมใส่เสื้อต่อวิดีโอ เดี๋ยวผมมาอัปเกรดที่5นะครับผม damage อยู่ที่11,000โล11,000นะครับผมเล่นอยู่ที่45แล้วก็ speed ที่5นะครับ อัปเกรดที่6นะครับผม damage อยู่ที่14,000เล่นอยู่ที่50 speed เหมือนเดิม อัปเกรดที่7นะครับผม damage อยู่ที่20,000เล่นอยู่ที่55 speed เหมือนเดิม คือไอ้เดี๋ยวอัปเกรดต่อไปคือ125,000เลยเหรอเดี๋ยว เอมันมาแล้วคุณเห็นไหมเนี่ย เดี๋ยวผมอัปเกรดสามารถให้เป็นเอง อัปเกรดอยู่ไหม สำหรับไอ้บ้าลีโอนะครับผม แอรุมตาบากูดเอามายัดตูดดู ใครคิดว่าอัปเดตต่อไปนะครับโงกุลมาสเตอร์อัลต้าอิสติกจะมานะครับผม ก็อย่าลืมกดไลค์ให้ด้วยนะครับผม
อย่าลืม ว่าถ้าตั้งตรงปุ่ม
อันนั้นมันเป็นมุกไม่ใช่เหรอไอช่องนั้นอะไอช่องที่มันเป็นไอช่องที่มันทำเป็นลุงตู่นะมันมุก มันไม่มีลุงตู่นะครับท่านผู้ชมอย่าไปเชื่อเตอร์นะครับ ก็คือทุกคนเห็นไหมไอ มันเป็นช่องหนึ่งเว้ยมันเป็นช่องหนึ่งมันเกี่ยวกับอสตาใช่ไหมแล้วมันก็เอารูปภาพประยุทธ์จันทร์โอชาใช่ไหม มาเป็นตัวเว้ย damage เท่ากับประมาณเท่าไหร่ไม่รู้อะแต่ range อะประเทศไทย ใช่ไหม speed ก็ infinity ไอคนนั้นอะใครรู้ ช่วย คอมเมนต์ชื่อช่องหน่อยนะครับผมเพราะผมจำไม่ได้ เตอร์รู้แล้วทำไมฉันแหลกไอเตอร์มาอัพกีเลยเตอร์มาอัพกีโถเคียนเอ้ย เตอร์ไม่อัพกีเหรอ เฮ้ยเลย ไอหมา หมาเห่าอีก ไอหมาด้อง ไอหมาเด้าหมาเด้าที่มันเป็นคนสร้างอวตาร
อันนั้นเขาเรียกว่า อะไรอะ ที่มันตัวใจไม่อยู่ อะไร
เออใครวะที่มันชอบตดใส่คนอื่นอ่ะแล้วก็ชื่อว่าเตอร์อ่ะเนาะใครวะ ก็อยากรู้อ่ะ อยากรู้ไหม
ก่อน มาต่อเรื่องกัน
ฮะ
ตอนนี้ เท่าไหร่
29,000
29ว่าอะไร
ไม่ผ่านค่ะ เฮ้ไอโจเซฟ อ่ะทุกคน อยากฟังเพลงนี้ไหมครับ ทุกคนอยากฟังเพลงนี้ไหมครับเดี๋ยวผมให้ฟังนะครับ อะไรเนี่ย Invisible หนังมันอนิเมะเรื่องอะไร Invisible เนี่ยฮะ ทุกคนอยากฟังเพลงนี้ไหมเดี๋ยวผมเปิดให้ดูนะครับเพลงนี้ฮามากนะครับผมมาเริ่มกัน
ลุงตู่
ไม่ต้องแชร์แหละฉันเปิดในโทรศัพท์นี่แหละ
ครับ สวัส ดีครับลุงครับ
ใครไม่ได้ยินก็ขออภัยด้วยครับ
ลุงช่วยหมู่ผมได้พอง ก็
ผมมี
ช่วยได้บัดได้กับบอกมา
คุณจะไม่ได้ยินก็เพราะเสียงเตอร์นี่แหละ
สา กับ ลุงตู่ครับ บัดเดียวหมู่ผมใกล้ตายแล้วครับ
ใกล้ตายแล้วครับ
ก็เพราะลุงตู่สั่งฮือปิดผับ ปิดร้านอาหารปิดครับ
โอ้ย
หมดเลย โควิดเมื่อ2-3 ปีก่อน ผมกับละอ่อนนั้นจำแม่น สั่งงดงานบันเทิงงานรื่นเริงงานสีแสงแล้วจะฮือผมนั้นยะยังดัง
เตอร์มันเป็นภาพดำ โอเคครับผมมาฟังต่อกันทางไอเตอร์
ได้
ออกกับ
ลุงตู่ครับ บัดเดี๋ยวนี้ตีสักตีละเนอครับ การถกลับบ้าน บ่มี
<laughs>
จ่าย หมู่ผมใกล้ตายแล้วละ แต่หน้า
แต่นายคืออะไร
หรือจะรอให้หมู่ผมตายก่อน ลุงถึงจะยอมช่วยแม่นก็นักร้องนางรำจากปีจากซึ้งและจากโซพวกเขาก็รอ งาน ย
ให้คุณดูเขาฟังให้จบก่อนเข้าใจไหม
ลุงตู่ครับ บัดเดี๋ยวนี้ซีซั่นสีและเนอครับ กะรถกลับบ้านบ่มีจ่าย หมู่ผมใกล้ตายแล้วล่ะ บางพ่องก็ตายไปแล้วล่ะ คีย์บอร์ดก็เอาไปจำนำ กีตาร์ก็เอาไปจำนำ บ่เหลืออะหยังสักอย่าง เหลือก้าขลับนี่สองแก่น
โอเคครับผมเพลงนี้ครับใครอยากฟังนะครับผมเดี๋ยวผมทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปนะครับ นะ ทุยไม่ทิ้งเว้ยไม่ทิ้งลิงก์เว้ย มันเป็นของเขาเรื่องของเรื่องก็เรื่องของเรานะครับโอเค อัปเกรดที่8นะครับผม damage อยู่ที่ 95,000 นะครับ range อยู่ที่60 speed อยู่ที่8นะครับผม อัปเกรดที่9นะครับผม damage อยู่ที่ 17,000 range อยู่ที่65 speed อยู่ที่8นะครับผม โอ้โหดูท่านะครับผมเดี๋ยวเต้ยไม่ได้บอก damage ทุกยังไม่ได้บอก damage คนดูเลยไม่ใช่เหรอ อ้าว โอเคไม่เป็นไรก็ปล่อยคลิปนั้นมาไปแล้วก็เดี๋ยวฉันจะถ่ายต่อเต้ยไม่ต้องถ่ายต่อแล้ว หรือจะต่อเป็น part ไม่เอาดีกว่าแค่นั้นดีกว่า โอเคไหม ที่แต่งของพี่จับแนม ลุงตู่ครับ บาเดียนีสีซับสีและเนิร์ดครับ ร้านบะหมี่จ่าย ครับตายไปแล้วอ่ะ อยู่ถ่ายให้เองเหรอ เตอร์กด F11 เปล่า กด F5 เปล่า กด F5 เปล่า หรือกดย่อหน้าจอเปล่า ได้กดอะไรเลยใช่ไหมที่มันเกี่ยวกับแอป Roblox ไม่ได้เลื่อนเมาส์ไปกดไอ้ตรงที่มันเป็นรูป ไอ้ที่มันเป็นรูปย่อหน้าจอเลยใช่ไหม โอเคแสดงว่ามันไม่เหมือนกันของเธอกับของฉัน ลืมตือกลับโอ้ยผมจะปิดเอฟเฟกต์ได้ไหมครับเพราะมันเล็กมากๆเลยแหละครับ นี่เจ้าหมีมันโนคุมะมานี่หน่อยดิมันโนคุมะ ไอ้มันโน คุมะมานี่ไอ้นี่อันนี้เขาเรียกว่าอะไร บ้าแล้วไม่ใช่การปรับจริง ที่ผมปิดไปแล้วนี่ทำไมมันยังอยู่ เอมาก็ตายไปดิครับ
แอมาก็กิน
คลิปของผมอาจจะลงก่อนคลิปของเตอร์นะครับเพราะว่า ผมต้องนั่งสอนเตอร์มันลงคลิปลง YouTube นะครับผม ก็คลิปผมอาจจะลงก่อนเตอร์ ประมาณ15 นาทีไม่ก็ครึ่งชั่วโมงอะนะ
มีคนเอาโฟโต้ช็อป
เฮ้ยเราจะไปดูกันนะครับถ้าเกิดเรา buff ให้กับโกเทนคูนเนี่ยมันจะ damage เท่าไหร่นะครับ นี่ buff นะ เอาไปนะ มา buff เลยนะ damage อยู่ที่ 26,000นะครับไม่ใช่ 260,000
ยังมีตัวที่ว่าตัวหนึ่ง
คนตายก่อนลุงถึงจะยอม ก่อน คลิปสำหรับใครเรามาปิดคลิปกันไหมเตอะ ปิดคลิปเลยไหม
ใครอยากบอกว่าจะปิด
โอเคเราจะมาปิดคลิปกันเลยนะครับโอเคสำหรับใครชอบคลิปนี้นะครับผมก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe ให้ด้วยนะครับผม ก็ ผมจะมี outro ที่มัน special ให้นะครับผม ก็คือการ bye จบโลกเลย <laughs> เขาจะมีการ special การ outro ให้นะครับ3 2 1ไป